อ่าฮะและวันนี้ครับผมมีลำโพงพกพาตัวใหม่ล่าสุดจาก Monster มาแนะนำครับ นี่คือ Monster Airrock X902 เป็นลำโพงพกพาไซส์เล็กมากนี่เห็นไหมขนาดเท่ามือนี้เลยนะครับ เมื่อว่าทำเพลงมาดูกันเลยดีกว่า อันนี้คือเพิ่งได้มาใหม่ ผมเพิ่งแกะครั้งแรกเหมือนกัน เฮ้ยแพ็กเกจมาสวย เป็นโลโก้ Monster ทองนี้เลย เปิดมาดูกันครับ เห็นไหมสดดิ้งๆ ใหม่ล่าสุดเลยทาดามเฮ้ย สวยนะ โอ้โห แล้วแบบมันเป็นไซส์พกพาจริงๆอ่ะ มีขาตั้งข้างล่างอารมณ์แบบวางเหมือนตู้แอมอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็มีเชือกห้อยได้ จะห้อยกระเป๋าห้อยจักรยานถือกับมืออะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ ด้านหน้ามีโลโก้ Monster ตรงตัวนี้เป็นแบบเป็นผ้านะครับเป็นผ้าถักถักถักแบบเหมือนลำโพงตู้แอมประมาณนั้นนะครับ เล่นเพลงเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงนะครับโอ้มินิมอลดีอ่ะในอ๋อนี่นี่นี่นึกว่าไม่มีซะอีกครับ <coughs> มาดูกันครับทำไมได้บ้าง นี่ก็ช่องนี้เป็นช่องชาร์จนะครับ Type C นะครับแล้วก็ใส่ TF card แล้วก็ USB ได้นะครับเผื่อมีแฟลชไดรฟ์จุ๊บจิ้มได้อย่างนี้ เพียงพอ TF card กับแฟลชไดรฟ์ก็พอแล้วนะครับ AUX อะไรอย่างเงี้ยตัวมันเล็กคนคงไม่ค่อยใช้มากเท่าไหร่นะครับเขาปรับมาตามการใช้งานนะเล็กกระทัดรัดดีประมาณมือผมเองนะครับโอเคเลยนะแล้วมาดูเรื่องของสเปคกันดีกว่านะครับ อันนี้ก็บอกเป็น premium sound quality มันก็แน่นอนอยู่แล้วทุกตัวบอก quality อยู่แล้วนะครับ โอ้เป็น driver ขนาด 40มิลลิเมตรนะครับมันก็เรียกว่าอะไรนะ ตามขนาดของตัวนะครับ ถือว่าตามมาตรฐานอยู่นะ เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้เช่น แบตเตอรี่ครับ 1,200 มิลลิแอมป์นะครับ ใช้เวลาในการชาร์จ 3 ชั่วโมง เล่นได้ต่อเนื่อง 6 ชั่วโมงครับ โห คนฟังยาว 6 ชั่วโมงงั้นเลยครับ อันนี้กำลังขับ 5 วัตต์ ถือว่าโอเค ที่เหลือก็ตามทั่วไปนะครับ ใช้ในการรับสายได้ รับสายพูดได้นะครับ ไหนมีไมค์ซ่อนอยู่ตรงไหน มองไม่เห็นอาจจะมีรูสักรูนะครับ ใช้รับโทรศัพท์ได้คุยสายพูดสายได้นะครับ นี่โอเคเลยนะ เล็กกระทัดรัดดีนะครับ แล้วก็มีหลายสีให้เลือกอ้าวไม่มีสีให้ดูนะครับ ก็จะมีสีดำสีเขียว สีแรกสองสีผมจำไม่ได้ลืม <laughs> ประมาณนั้นนะครับสวยดีสวยดีสวยดี ใช้ได้ใช้ได้ ในวิดีโอนี้ผมขออนุญาต เอาแค่ตัวให้ดูก่อนละกันนะครับ หลายๆตัวก่อนหน้านี้ผม ทดลองเปิดเพลงให้ฟังแล้วโดนลิขสิทธิ์ตลอดเลยนะครับ แล้วคะแนนช่องผมจะโดนละจะโดนละ ถ้าโดนอีกครั้งหนึ่งน่าจะโดนบล็อกอะไรสักอย่างนะครับ วันนี้ขออนุญาตให้ดูที่เป็นเฉพาะตัวลำโพงละกันนะครับ เรื่องเสียงเดี๋ยวผมหาทางแก้ให้ได้ก่อนเดี๋ยวผมมาให้ดูใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ <laughs> อ่ะมีสายชาร์จมาให้พร้อมใช้สีง่ายๆมินิมอลเล็กกระทัดรัดแบบนี้เลย โอ้เจ๋ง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 แพ็กเกจอะไรทำมาโอเคเลยนะครับจำรุ่นไว้อีกทีนะครับ Monster Airrock X920 ถ้าพูดถึงยี่ห้อนี้คนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ เพราะส่วนมาก Monster จะทำเป็นหูฟัง เล่นเกม เป็นพวก gadget เกี่ยวกับเกมอะไรพวกเนี้ยแล้วหูฟังอ่ะเยอะนะครับตอนนี้เขาโดดลงมาเรื่องลำโพงแล้วนะครับเป็นลำโพงตัวพกพาเล็กกระทัดรัดนะครับบอกเลยว่าหลักร้อยไม่ถึงใบเทาอยู่ในหลักร้อยครับทุกคนเข้าถึงได้แน่นอนนะอย่างน้อยก็ดีกว่าฟัง เพลงหรืออะไรก็ตามในมือถือนะครับลำโพงของมือถือมันเล็กมันทำเสียงได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็พอเปิดดังก็แตกอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยอย่างน้อยก็ดังออกมาได้มากกว่านะครับกำลังขับ5วัตต์นะก็ไม่ได้รุนแรงมากเกินไปเน้นแบบฟังคนเดียวฟังส่วนตัวมากกว่าไม่ได้ว่าเปิดฟังในห้องแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเปิดเสียงสุดก็ใช้ได้อยู่ในห้องประมาณนี้นะ นี่ครับลำโพงบลูทูธพกพา Monster Airrock X920 อยากได้บ้างจัดได้เลยนะครับโอ้เท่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 ว้าว